สาวหลมน้อยโดยเมียงอันนี้รับมานค่ะับโอ้ยพี่นอ้องเอ้ยก,กระบ๋ากระโบมาเอยเบาพามีมาถ่ายคลิปเพื่อนกระได้เอามานำเอามานำพ<ำ><ำ>อมีผู้เอาแก้มแตกบ่อนี่แก้มกำลังแตกนะโอ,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 โอ้พี่นอ้องเอ้ยไปใช้กับไปนำกระโดดชาวหลมนอนสาวหลมน้อยบ้านไซบุญเนาะโดยโอ้ซื่อช่องอะไรก่อนเลมน้อยสาวลาวผักในเด้อพี่น้องโดย ฝากให้เด้อพี่น้องเลยมาเฮือนแม่จอยบ่าวพอมีมาทำความสะอาดเนาะโดยกับบ่าวพอมีเพื่อนกระซวนมาพี่น้องเพื่อนโดยเพื่อนตัวน้อยกับลูกอยากให้มีรายได้ได้ถ่ายคลิปนะโดยกระยากลูกเนี่ยกับเพื่อนกระซวนมาน้ำเพื่อนว่าอันมาโลดเพื่อนว่าบ่าวพอมีกระโบกนะพี่น้องยากกับมาเอาโชยกันเพื่อนว่าโดยเจ้าก็เบิ่งคลิปเพื่อนยู่บ่โดยเบิ่งอยู่เบิ่งตั้งแต่มื่อจะมาถ่ายมือถือเลยหน่าสงสารเนาะพี่น้องฮุบลูกฮุบเต้ามาเพื่น